Welcome to StartWithWai Podcast Podcast ที่จะช่วยคุณจุดสตาร์ทความคิดและแรงบันดาลใจ
Leading with Compassion เป็นผู้นำด้วยความเห็นอกเห็นใจ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ StartWithWai Podcast นะครับ คุณอยู่กับผม ไวธนาวัฒน์มาลาบุภา ผู้ร่วมก่อตั้งไพรซ่าครับ episode นี้จะเป็น episode ปิดท้ายนะครับ ของหนังสือ Search Inside Yourself นะครับ ตื่นรู้กับ Google นะครับ มิสเตอร์เหม่งนะครับ เป็นผู้แต่งหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นคนสร้างหลักสูตร Search Inside Yourself นะครับ มีการใช้อย่างกว้างขวางในบริษัท Google นะครับ แล้วก็ตอนนี้เขาออกมาตั้งสถาบัน Search Inside Yourself Institute นะครับ ในการเป้าหมายสำคัญเลยนะครับ เขาบอกว่าเขาเองเนี่ยมีความต้องการ มีความทะเยอทะยาน อยากจะสร้างสันติสุขให้กับโลกของเรา เขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาค้นพบเนี่ย หลักสูตรที่เขาทำเนี่ยนะครับ มันจะส่งผลกระทบต่อโลกทั้งใบได้ ไม่ใช่เฉพาะกับในบริษัท Google นะครับ หัวใจของ Search Inside Yourself เนี่ย มันคือเรื่องของ mindfulness การฝึกจิต ฝึกสติ รู้เนื้อรู้ตัวนะครับ แล้วก็เอาสิ่งนั้นเนี่ยมาต่อยอด ทำให้ตัวเราเองเนี่ยรู้จักตัวเราเอง รู้จักอารมณ์ของตัวเราเอง และเราสามารถที่จะควบคุมตัวเราเองได้นะครับ ขั้นต่อมาเนี่ยนะครับ จากการที่เรารู้เนื้อรู้ตัวนะครับ ว่าเรากำลังรู้สึกอย่างไรเนี่ยนะครับ มันเป็นการต่อยอดนะครับ ในการรู้จักผู้อื่นนะครับ จากตัวเราไปสู่คนอื่น คนรอบๆตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของเรา สมาชิกในครอบครัวของเรา สามีเรา ภรรยาเรา ลูกของเรา เพื่อนร่วมงานของเรา หัวหน้าของเรา และองค์กรของเรานะครับ ขยายวงออกไปได้ โดยกว้างนะครับ ด้วยการฝึกทั้งหมดนี้แล้วเนี่ยนะครับ จะทำให้ตัวเราสามารถที่จะมีทักษะความฉลาดทางอารมณ์มากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ โอเค ทีนี้วันนี้ episode นี้เราจะไปดูกันนะครับ ว่าเราจะต่อยอดในเรื่องของการฝึกการรู้จักตัวเราเองเนี่ย ต่อยอดออกไปให้เราเนี่ยสามารถที่จะรู้จักผู้อื่น เข้าอกเข้าใจผู้อื่น และจนกระทั่งเราเนี่ยสามารถที่จะมีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจคนอื่นนะครับ อย่างจริงใจนะครับ และเพื่อให้เราเนี่ยสามารถมีความสัมพันธ์กับผู้อื่นได้อย่างยอดเยี่ยมได้อย่างไรบ้างนะครับ มิสเตอร์เหม่งเขาพูดถึงหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ เป็นหนังสือที่มิสเตอร์เหม่งเขามักจะแนะนำให้กับคนรอบๆตัวเขาให้เพื่อนเขาเนี่ยอ่านนะครับ มิสเตอร์เหม่งบอกว่าเป็นหนังสือที่ในมุมมองของเขาเนี่ยเป็นหนังสือทางธุรกิจเล่มที่ดีที่สุดเลยนะครับ หนังสือเล่มนั้นชื่อว่า Good to Great ของจิมคอลลินนะครับ จิมคอลลินเนี่ยนะครับได้ทำการศึกษาบริษัทแบบ Good หรือแบบดีนะครับกับบริษัทแบบยอดเยี่ยมนะครับว่าบริษัทที่ดีกับบริษัทที่ยอดเยี่ยมเนี่ย ผลลัพธ์ Impact ที่เกิดขึ้นกับโลกของเราเนี่ยโอ้โหมันต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ คำถามที่สำคัญที่จิมคอลลินตั้งคำถามและทำการศึกษาวิจัยอย่างเชิงลึกเลยเนี่ย นะครับก็คืออะไรเป็นปัจจัยที่สำคัญนะที่ทำให้องค์กรเนี่ยสามารถ เปลี่ยนผ่านจากบริษัทที่ดีกลายเป็นบริษัทชั้นยอดได้นะครับ หนึ่งในปัจจัยที่สำคัญนะครับที่จิมคอลลินค้นพบก็คือว่า ผู้นำ เป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญมากๆผู้นำที่จิมคอลลินพูดถึงเนี่ยเขาเรียกว่า ผู้นำชั้นยอดนะครับหรือผู้นำระดับห้าดาวนะครับผู้นำระดับห้าดาวที่จิมคอลลินพูดถึงเนี่ยนะครับเขามีคุณลักษณะอยู่หลากหลายประการด้วยกันแต่ในหลากหลายข้อเนี่ยนะครับเขาบอกว่าผู้นำระดับยอดเยี่ยมที่ทำให้องค์กรเนี่ย เติบโตจากกู๊ดไปเป็นเกรดได้เนี่ยนะครับจะเป็นผู้นำที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน เห็นอกเห็นใจคนรอบๆตัวแต่ข้างในเลย เต็มไปด้วยความทะเยอทะยานอยากที่จะให้องค์กรเนี่ยสามารถที่จะสร้างคุณประโยชน์ให้กับผู้อื่นได้อย่างแท้จริง นะครับ เพราะฉะนั้นเลยเนี่ยนะครับวันนี้เลยจะมาพูดคุยกันนะครับว่าแล้วเราเนี่ย นะครับอะไรคือวิธีการที่จะทำให้คนเรารู้สึกมีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีความเห็นอกเห็นใจมีความอยากที่จะช่วยเหลือผู้อื่นอย่างจริงใจอย่างแท้จริงนะครับ ย้อนกลับมาที่หนังสือ Search Inside Yourself นะครับมิสเตอร์เมงบอกว่า เริ่มต้นด้วยการสร้าง empathy นะครับ empathy นะครับเป็นคำที่ในช่วงนี้เนี่ยน่าจะ มีการพูดถึงกันบ่อยครั้งนะครับการ เข้าอกเข้าใจนะครับ empathy เข้าอกเข้าใจคนอื่นนะครับและรับรู้ได้ถึงความรู้สึกของคนอื่นไม่ใช่แค่เข้าใจนะแต่ต้องรู้สึกด้วยนะครับว่าคนที่เราพูดคุยด้วยเนี่ยนะครับเขารู้สึกยังไงอยู่ ไม่ใช่แค่เข้าใจว่าเขากำลังคิดอะไร นะครับแต่ใช้สมองทั้งสองส่วนเลยทั้งสมองฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเรารับรู้เขาอย่างแท้จริงทั้งเข้าใจเขาและรู้ว่าเขากำลังรู้สึกยังไงอยู่นะครับ วิธีการนะครับ วิธีการในการสร้าง empathy หรือความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นเนี่ยนะครับ มิสเตอร์เหม่งแนะนำอยู่ สอง ขั้นตอนด้วยกัน ที่จะช่วยให้คุณมี empathy ที่มากขึ้นนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง นะครับ เวลาเจอใครให้คิดในใจ เวลาเราทำงานกับใคร เจอใครทำงานกับเพื่อนร่วมงาน คุยกับหัวหน้า คุยกับคนแปลกหน้า เจอใครก็ตามนะครับ รอบๆตัวในแต่ละวัน ให้คุณโปรแกรม จิตของคุณ ให้คุณโปรแกรมสมองของคุณ ให้โปรแกรมเอาไว้ว่า ขอให้เขามีความสุข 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 คิดในใจ ซ้ำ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  เวลาเจอใครก็ตามนะครับ ด้วยการที่เราโปรแกรมให้ ความคิดของเราเนี่ยไปในเชิงนี้นะครับ ขอให้เขามีความสุข ฉันขอให้เขามีความสุขนะครับ ด้วยการโปรแกรมจิตเราแบบนี้เนี่ยนะครับ จิตเราเนี่ยจะ มีความเมตตา มากยิ่งขึ้น จิตเราจะซอฟต์ลง ขอให้เขามีความสุข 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 พูดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นการโปรแกรมนะครับ ให้ตัวเราเองเนี่ยอยากจะให้คนรอบๆตัวเรา คนที่เราพูดคุยด้วย คนที่เราทำงานด้วย ถึงแม้คนที่เราจะมีปากมีเสียงด้วย คนที่เขาพูดไม่ดีกับเรา โปรแกรมเอาไว้เลยนะครับ ขอให้เขามีความสุข ขอให้เขามีความสุข คล้ายๆกับการ เหมือนกับการแผ่เมตตา ทางฝั่งของพระพุทธศาสนาเหมือนกันนะ ในมุมมองของผมนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือขั้นที่หนึ่งนะครับ จะสร้างทำให้จิตใจของเราเนี่ยค่อยๆซอฟต์ลง เมตตาคนอื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อจิตของเราเนี่ยมันซอฟต์ลง มันอ่อนลงเนี่ยนะครับ มิสเตอร์เหม่งเขาบอกว่าทุกๆปฏิสัมพันธ์หลังจากนั้นของเรา เวลาเราพูดคุยกับใครนะครับ มันจะเป็นไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ การพูดการจาของเราก็จะไปในทางที่ดีนะครับ ความด้วยความตั้งใจจริงๆของเราลึกๆของเราเนี่ย เราต้องการให้เขามีความสุข ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะสื่อออกมาในทางนั้น และคนอื่นก็จะรับรู้ได้ นะครับ แค่เนี้ยนะครับ แค่โปรแกรมข้างในคนอื่นก็จะรับรู้ได้ และมันจะทำให้การที่เราปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นไปในทางที่ดี มากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค อันนี้เป็นขั้นที่หนึ่งเลยนะครับ จินตนาการเอาไว้เลยนะครับ เวลาเจอใครคิดอยู่ในใจ ขอให้เขามีความสุข ขอให้เขามีความสุขนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ให้มอง ด้านที่เหมือน ระหว่างเรากับเขา นะครับ นอกจากเราจะขอให้เขามีความสุขแล้ว ลองเพ่งพินิจพิจารณาเข้าไปครับ ว่าคนคนนั้นเนี่ยมีอะไรที่เขามีเหมือนกับเราบ้าง นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเรา เอ่อ ทำงานแล้วก็มีความคิดที่ขัดแย้งกันกับเพื่อนร่วมงานของเรา นะครับ คำถามคือ ไอเดียของเรากับไอเดียของเขาเนี่ยมัน คนละอย่างกันคนละด้านกันนะครับ คำถามคือว่าเราเองเนี่ยจะทำยังไงดีนะ ในเมื่อเราต้องทำงานร่วมกันนะครับความคิดส่วนใหญ่ก็จะไปคนละแบบกันนะครับ เราจะทำยังไงดีเราถึงจะสามารถที่จะทำงานร่วมกันกับเพื่อนร่วมงานคนนี้ ต่อไปได้เป็นอย่างดีนะครับ สิ่งที่ควรจะทำก็คือให้มองความเหมือนนะครับให้เพ่งลงไปครับว่าสิ่งที่เพื่อนร่วมงานมีเหมือนกับเรานะครับขอให้อันที่หนึ่งเลยขอให้เขามีความสุขนึกเอาไว้ก่อนเลยขอให้เขามีความสุขแล้วก็นึกเอาว่า สิ่งที่เขาจะมีเหมือนกับเราคืออะไรหนึ่งเอ๊ะเพื่อนร่วมงานของเราเนี่ย ที่เขามีความคิดที่แตกต่างกันกับเราเขาเองมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันกับเราก็คือเขามีความตั้งใจดีนะ ที่อยากจะทำให้ทีมของเราประสบความสำเร็จ เขามีความตั้งใจดีที่อยากจะทำให้ บริษัทประสบความสำเร็จเหมือนเหมือนกับกับเรานี่นะ เขาเอง ก็อยากที่จะก้าวหน้าเหมือนกันกับเราเขาเองก็อยากที่จะ มีความสุขเหมือนกันกับเรา เขาเองก็อยากที่จะหลีกหนีเรื่องราวทุกข์ใจเหมือนกันกับเรา เขาเองก็อยากที่จะสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมเหมือนกันกับเรา เขาเองอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบๆตัวเหมือนกันกับเรา พยายามคิดเขาคิดในแต่ละมุมแต่ละมิตินะครับว่ามีอะไรที่เหมือนกันบ้างนะครับคิดซ้ำๆซ้ำๆเหมือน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 อ๋อเฮ้ยจริงๆเหมือนกันเฮ้ยจริงๆเขาก็มีความตั้งใจดีเหมือนกันกับเรานี่นาเพราะฉะนั้น ลองคิดดูซิว่าโอเค สิ่งที่เรามีต่างกันเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญ ด้วยซ้ำนะครับมันอาจจะมีไอเดียที่จะทำให้ไอเดียของเราเสริมซึ่งกันและกันก็เป็นไปได้นะ เราลองที่จะเปิดใจลองพูดคุยกันดีไหมนะครับ โอเคนี่แหละครับคือสองขั้นตอนนะครับที่มิสเตอร์เหม่งแนะนำว่าถ้าเราอยากจะเพิ่ม empathy ของเรา ให้กับคนรอบๆตัวของเรานะครับ ให้เริ่มต้นนะครับด้วยการโปรแกรมจิตของเราให้เขามีความสุขและมองที่ความเหมือน อ่าโอเคนะครับสองขั้นตอนนี้จะทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจรับรู้ได้นะครับถึงความรู้สึกของคนอื่นมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ทั้งหมดนี้เนี่ยการมี empathy อย่างเดียวก็ยังไม่ทำให้คุณเนี่ยเป็นผู้นำชั้นยอดระดับห้าดาวแบบที่จิมคอลลินพูดถึงนะครับที่ทั้งอ่อนน้อมถ่อมตนและอยากที่จะช่วยให้คนอื่นเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ สิ่งที่เป็นผู้นำระดับชั้นยอดเนี่ยนะครับหรือที่เรียกว่า compassionate leader หรือเป็นผู้นำที่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่า compassionate leader นะครับ compassion เนี่ยเป็นขั้นกว่าของ empathy นะครับ empathy คือเราทั้งเข้าใจและเรารับรู้ได้ถึงความรู้สึกของเขา แต่ compassion เนี่ยเป็นการที่เราลงมือทำช่วยเหลือผู้อื่นด้วย เรารู้ว่าคนอื่นกำลังคิดอะไรกำลังรู้สึกอย่างไร และเราเองก็ลงมือทำเพื่อช่วยเหลือเขาด้วยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่แตกต่างกันระหว่าง empathy กับ compassion นะครับ เมื่อเราทำได้แบบนี้แล้วนะครับ เราเองก็จะเป็นผู้นำที่ทั้งอ่อนน้อมถ่อมตน และมีความที่จะอยากช่วยเหลือทีมของเรา ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานของเรา ช่วยเหลือคนอื่น รวมถึงช่วยเหลือลูกค้าของเรานะครับ โอเค อันนี้ก็สรุปครบจบเรียบร้อยนะครับ กับเรื่องของ compassionate leader นะครับ และเป็นองค์ประกอบที่ครบกับการสร้างความฉลาดทางอารมณ์นะครับ emotional intelligence นะครับ ทั้งรับรู้ตัวเราเอง สามารถควบคุมตัวเราเองได้ และรับรู้คนอื่น และเข้าไปช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ ก็หวังว่าทั้ง สี่ episode นี้นะครับ จะมีประโยชน์กับทุกๆท่านที่อยากจะฝึกสมาธิ ฝึกสติ สร้างความฉลาดทางอารมณ์ของตัวเองให้ได้มากยิ่งขึ้นได้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ สามารถนำ podcast ทั้ง สี่ episode นี้นะครับ ที่ผมสรุปออกมาไปต่อยอดกับทั้งชีวิตส่วนตัวและทางด้านการทำงานนะครับ หรือในทุกๆด้านที่คุณจะอยากเอาไปใช้นะครับ ได้ต่อยอดไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม StartWithWai Podcast มานะครับ episode นี้ก็ปิดท้ายกับ Search Inside Yourself นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ
Start with Why Podcast.